การ format นะการ format ก็คือการจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนย่อยๆนะครับ ในรูปทางสไลด์ที่ แปด ที่ผม หรือในสไลด์ที่ เจ็ด ที่ผมพูดไปแล้วเนี่ย การจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นพื้นที่ย่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะเน้นที่ส่วนที่เป็น inode list นะครับ inode list ส่วนที่เป็นพื้นที่ถัดมาก็คือเพื่อ super block และส่วนที่เป็น data นะครับ ซึ่งเป็นตัวพื้นที่สำหรับเก็บไฟล์และ directory ต่างๆ ยังจำได้นะครับว่า directory ก็คือคำว่าอะไรครับ folder นะเพราะฉะนั้นนะในสไลด์ สิบ และสไลด์ที่ แปด นี้ผมจะอธิบายคอนเซปต์ของ inode list นะครับว่า inode list และ data เชื่อมโยงกันอย่างไร โอเคนะครับ inode list เชื่อมโยงกับ data และทั้งไฟล์และโฟลเดอร์อย่างไรนะดูนะครับ ใน inode list นะก็คือ รูปทางซ้ายนี่คือ หนึ่ง list นะครับ ถ้าผมจะใช้สีในการแบ่งแยกก็คือนี่คือ inode list นะนี่ก็คือ inode list ประกอบด้วยสี่เหลี่ยมก้อนเล็กๆเหล่านี้นะครับ โดยที่ หนึ่ง สี่เหลี่ยมก็คือ หนึ่ง inode นะครับ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปก็จะเห็นเป็นพื้นที่นะครับ เห็นเป็นพื้นที่ที่เขาจัดแบ่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้พื้นที่ขนาดใหญ่หน่อย ตรงนี้พื้นที่เล็กหน่อยเล็กหน่อยนะครับ ไล่จนมาจนถึงตรงนี้นะครับตัวเลขก็อยู่ที่ประมาณใช้พื้นที่ไปประมาณ สองร้อย กว่ากว่าไบต์นะครับ ต่อ หนึ่ง inode โอเคนะครับ สองร้อย กว่าไบต์นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจำตัวเลขที่เป๊ะนะครับ แต่เราให้เห็นพื้นที่ว่าอ่าตรงเนี้ยใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ โอเคนะครับฉะนั้นในตำแหน่งที่ตรงกันก็คือ เห็นไหมครับว่า permission ก็คือตัวไฟล์ metadata นะครับ ไฟล์ metadata ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวกับสิทธิ์ต่างๆนะครับ และรายละเอียดอื่นๆ ตรงนี้เราเรียกว่า metadata นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงนะครับ ตรงนี้เก็บหมายเลข inode number นะครับ ย่อมาจากย่อด้วยคำว่า inum นะครับ inode number นะครับนะ inode number หมายเลขสองนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปเปิดใน directory นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเจ้า inode นี้เราก็จะพบว่ามันคือไฟล์ชื่อนี้นะครับ ไฟล์ชื่อว่า kernel นะครับ โดยที่หมายเลขสองก็คือตัวเลขเดียวกันนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เราเรียกว่า data block reference นะครับ พื้นที่ data block reference ก็คือพื้นที่ตรงนี้เอ้ยโทษ มันต้องครอบคลุมมากกว่านี้นะครับ อ่า ก็คือไปจนถึงตรงนี้ทั้งหมด เราเรียกว่า เราเรียกว่า data block reference นะครับ เดี๋ยวเราจะมีอธิบายเพิ่มเติมต่อไป